ครับสวัสดีครับท่านผู้ฟังนะครับรายการสาระน่ารู้กับศาลปกครองเพชรบุรีนะครับพบกันอีกครั้งหนึ่งนะครับสำหรับวันพฤหัสนี้ นะครับศาลปกครองเพชรบุรีนะครับด้วยความห่วงใยด้วยความหวังดีนะครับ จะนำสาระดีๆนะครับแนวคำวินิจฉัยศาลปกครองสูงสุดนะครับ เพื่อเป็นการเสริมสร้างนะครับความรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับศาลปกครอง นะครับวิธีพิจารณาคดีปกครองและคำวินิจฉัยของศาลปกครองสูงสุด ที่น่าสนใจนะครับจะนำมา พูดคุยนะครับให้กับท่านผู้ฟังทางบ้านในเขตอำนาจศาลปกครองเพชรบุรีเรานะครับ ศาลปกครองเพชรบุรีนะครับมีเขตอำนาจศาล ทั้งหมด4จังหวัดนะครับ สื่อหลายสื่อนะครับก็ได้พูดคุย ประชาสัมพันธ์ไปมากพอสมควรนะครับ สำหรับวันนี้ครับท่านผู้ฟังครับ นะฮะผมเองนะครับผู้อำนวยการกลุ่มสนับสนุนงานคดีและบังคับคดีปกครองสำนักงานศาลปกครองเพชรบุรีนะครับรับหน้าที่ดำเนินรายการนะครับท่านผู้ฟัง พบกับ ทางคลื่นความถี่ 95.75 เมกะเฮิรตซ์นะครับทุกวันพฤหัสบดีในเวลา 13:30 น.ถึง 14 นาฬิกาโดยประมาณนะครับท่านผู้ฟังนะครับ วันนี้ครับท่านผู้ฟังครับ กับผม จะ นำเสนอนะครับหัวข้อนะครับสาระน่ารู้กับศาลปกครองเพชรบุรีเรา ในแนวคำวินิจฉัยเกี่ยวกับคดีพิพาท นะครับการบริหารงานบุคคลนะครับท่านผู้ฟัง และก็อีกครั้งหนึ่งนะครับเป็นครั้งที่5นะครับประจำเดือนกันยายนนี้นะครับก็เป็นวันสิ้นเดือน ของวันที่30กันยายนนะครับสิ้นปีงบประมาณ 2564 พอดีพอดีนะครับ ผมก็จะนำคดีพิพาทตามที่ได้พูดคุยและก็ติดค้างกับท่านผู้ฟังทางบ้านไว้เมื่อครั้งที่แล้วนะครับท่านผู้ฟังนะ เป็นคดีพิพาทเกี่ยวกับการกระทำละเมิดนะครับของหน่วยงานทางปกครองหรือเจ้าหน้าที่ของรัฐนะครับเกี่ยวกับ การปฏิบัติหน้าที่ โดยบกพร่องนะครับเข้าใจง่ายๆก็ปฏิบัติหน้าที่โดยบกพร่องนั่นแหละครับ ละเลยต่อหน้าที่ที่ตัวเองมีหน้าที่จะต้องปฏิบัตินะครับ กรณีไหนล่ะครับท่านผู้ฟัง กรณีที่เจ้าหน้าที่ตำรวจ นะครับ ซึ่งมีหน้าที่จะดูแล ความสงบเรียบร้อยบนสถานีตำรวจนะฮะ ละเลยต่อหน้าที่นะครับไม่ปล่อยให้ผู้ต้องขัง หรือว่าดูแล สุขทุกข์ของเขานะครับก่อให้เกิดภัยันตรายในชีวิตและทรัพย์สินในส่วนตัวของผู้ต้องขังนะครับกรณีเกิดเหตุ เพลิงไหม้สถานีตำรวจนะครับเจ้าหน้าที่ตำรวจเราก็ไม่ได้ใช้ความระมัดระวังตรงนี้เท่าที่ควรนะครับทำให้ไฟลุกไหม้สถานีตำรวจและก็ เกิดอันตรายแก่ผู้ต้องหาที่จับมาควบคุมไว้ นะครับ ก็เป็นเคสตัวอย่างเคสหนึ่งที่เกิดขึ้นและก็เกิดความ อะไรอะครับ สะเทือนใจพอสมควรนะครับผมก็จะนำมาหยิบยกมาพูดคุยกับท่านผู้ฟังเพื่อเป็นสาระดีๆกับศาลปกครองเพชรบุรี นะครับในครั้งนี้ในประจำเดือนกันยายน 2564 นะครับ ท่านผู้ฟังครับ รายการสาระน่ารู้กับศาลปกครองเพชรบุรีนะครับเป็นรายการที่ ดำเนินงานมา เวลาพอสมควรนะฮะอย่างน้อยก็ เป็นงบประมาณ 2564 นะครับโดยมุ่งหวังว่า จะให้เปิด ศาลปกครองนะครับให้ หลากหลายมากขึ้นนะฮะ เปิดบ้านของเราเองให้พบเห็นหน้าตาของศาลปกครอง เพชรบุรีบ้างนะครับ ท่านผู้ฟังใน ที่เป็น รับฟังผ่าน Facebook Live ของสำนักงานศาลปกครองนะครับ สวท.ประจวบคีรีขันธ์ สวท.ราชบุรีและก็สวท.เพชรบุรีนะครับในวันนี้นั่นเองนะครับท่านผู้ฟัง นะฮะท่านผู้ฟังได้พบเห็นและก็ไม่ได้พบเห็นในกรณีที่ว่าหลายหลายท่านได้ยินแต่เสียงที่ผมพูดออกไปนะครับไม่เคยได้มาศาลปกครองเพชรบุรีไม่รู้ว่าหน้าตาศาลปกครองที่ตั้งเป็นยังไงตั้งอยู่ในมุมไหนนะครับเราวันนี้ ผมถือโอกาสนะครับโอกาสดีนะครับออกมาพบปะพูดคุยกับท่านผู้ฟังทางบ้านนะครับ มาถ่ายภาพนะครับให้เห็นถึงบรรยากาศนะครับรอบรั้วศาลปกครองเพชรบุรีของเรานะครับด้านซ้ายด้านขวา ดูครับพื้นที่ต้นไม้ร่มรื่นสนามหญ้านะครับเหมาะแก่การเยี่ยมชมละครับท่านผู้ฟังนะฮะมาศาลปกครองเพชรบุรีไม่จำเป็นจะต้องหอบหิ้วสำนวนคดีมาฝากศาลก็ได้ <laughs> นะครับท่านผู้ฟังนะฮะ เรามาเยี่ยมชมมาดูมาเห็นบรรยากาศของศาลปกครองเพชรบุรีนะครับ 980/98 นะครับ ถนนเพชรเกษมตำบลชะอำอำเภอชะอำจังหวัดเพชรบุรีเราเนี่ยนะฮะที่ตั้งเนี่ยประมาณเนื้อที่ 20 ไร่เศษๆเนี่ยครับบรรยากาศร่มรื่นมากครับท่านผู้ฟังนะฮะ เราวันนี้เราก็จะให้เห็นทางผู้ฟังทางบ้านเนี่ยนะฮะได้พบเห็นบรรยากาศสวยๆงามๆนะฮะ พนักงานของเราบริการด้วยความเต็มใจนะพูดจาน่ารักน้องๆหลายคนนะครับท่านผู้ฟังนะฮะถือโอกาสนี้ประชาสัมพันธ์ การดำเนินงานนะครับทาง สำนักงานศาลปกครองสักนิดหนึ่งนะครับเราก็จะนำอุทาหรณ์คดีปกครองนะครับแต่ละประเภท ท่านผู้ฟังที่อยู่ทางบ้านที่ได้รับฟังนะครับ ด้วยความยินดีนะครับติติงรายการของเราเข้ามานะครับ อยากจะได้รับฟังคดีปกครองประเภทใดนะครับที่ตัวเองสนใจหรือว่ามีข้อคับข้องใจเกี่ยวกับการ ที่จะมาศาลปกครองการดำเนินคดีปกครองนะครับท่านผู้ฟังนะครับ โทรศัพท์มาปรึกษาให้คำแนะนำได้นะครับจะปรึกษาโดยตรงก็ได้จะปรึกษาโดยวิธี ปรึกษาออนไลน์ก็ได้ครับท่านผู้ฟังนะครับ เรายินดีครับนะครับด้วยความห่วงใยในภาวะที่เกิดเหตุการณ์ที่ไม่ปกติ นะครับการเดินทางมาศาลปกครองเพชรบุรีไม่สะดวกนะครับยินดีครับด้วยความยินดีนะครับการฟ้องคดีก็ไม่ยากแล้วนะครับ ใช้ระบบอิเล็กทรอนิกส์มาเสริมเติมเต็มนะครับให้กับท่านผู้ฟังให้กับประชาชนทั่วไป นะครับหรือจะส่งมาทางโทรสารส่งฟังไปรษณีย์มายื่นโดยตรงไม่หลายทางเลือกครับท่านผู้ฟังเห็นไหมครับนะครับศาลปกครองเพชรบุรีเราจัดไว้ให้ประชาชนได้ เลือกใช้บริการหลายช่องทาง นะครับท่านผู้ฟังครับ คดีปกครองก็มีอยู่หลายประเภทคดี นะครับท่านผู้ฟังศาลปกครองนะครับเป็นศาลของประชาชนนะครับลูกค้าของเราก็มีทั้งประชาชนทั่วไปทั้งข้าราชการพนักงานลูกจ้าง นะครับท่านผู้ฟัง มา อุทาหรณ์ที่เป็นสาระดีๆที่ผมจะนำมาพูดคุยกันในวันนี้นะครับท่านผู้ฟังครับ เป็นเรื่องเกี่ยวกับการบริหารงานบุคคลนะครับ การสรรหาบุคคลเข้ามารับราชการมาเป็นพนักงานลูกจ้างของรัฐ นะครับ มันก็มี หลักเกณฑ์ มี หลายช่องทางนะครับการสรรหาโดยการสอบบรรจุแข่งขันนะครับเข้ามาทำเป็นคำสั่งแต่งตั้งนะครับ เพื่อที่จะปฏิบัติราชการต่อไปนะครับไอ้นั่นคือรูปแบบหนึ่งนะครับ นิติสัมพันธ์ตรงนี้คือนิติสัมพันธ์ที่ทำโดยคำสั่งนะครับคำสั่งทางปกครองนั่นแหละนะครับ แต่ก็ยังมีอีกประเภทหนึ่งครับท่านผู้ฟัง เราสรรหาเราเอาบุคคลเข้ามาร่วมจัดทำบริการสาธารณะ นะครับ ในรูปแบบของสัญญาจ้าง ท่านผู้ฟังเคยได้ยินไหมครับ สัญญาทางปกครอง นะครับ สัญญาทางปกครอง เพื่อที่จะให้บุคคลนะครับ เข้ามาร่วมจัดทำบริการสาธารณะ นะครับกับ หน่วยงานของรัฐหน่วยงานทางปกครองนั่นแหละนะครับท่านผู้ฟัง สัญญาทางปกครองนะครับขอกล่าวนิดหนึ่งนะครับเพื่อทำความเข้าใจเกี่ยวกับ เนื้อหาที่จะพูดคุยกันนะครับ สัญญาทางปกครองเนี่ย นอกเหนือจาก ที่กฎหมายบัญญัติไว้แล้วนะครับท่านผู้ฟังนะครับ นิยามของสัญญาทางปกครองตามกฎหมาย มีลักษณะสั้นๆว่านะครับ สัญญาที่มีคู่สัญญาเนี่ย ฝ่ายหนึ่งนะครับเป็นหน่วยงานทางปกครอง หรือบุคคลซึ่งกระทำการแทนรัฐนะครับ บริการ แทนรัฐโดยมีวัตถุประสงค์อะไรอะครับวัตถุประสงค์ก็เพื่อให้จะทำบริการสาธารณะนะครับเข้ามาร่วมจัดทำบริการสาธารณะนะครับแสวง โทษทีครับดำเนินการจัดทำสาธารณูปโภคนะครับแสวงประโยชน์จากทรัพยากร นะครับธรรมชาตินะครับ ส่วนหนึ่งนะครับจัดทำสัมปทานก็อีกส่วนหนึ่งนะครับนั่นคือลักษณะที่กำหนดไว้ในกฎหมายนะครับ สัญญาทางปกครองก็มีการพัฒนาการมาเรื่อยๆโดยแนวคำวินิจฉัยของศาลปกครอง สูงสุด นะครับเป็นสัญญาทางปกครองโดยสภาพขึ้นมาเช่นว่าอะไรล่ะครับสัญญาสอบราคานะฮะสัญญาการ คืนขอคืน หลักประกันซองนะครับที่เรียกว่าสัญญาสามฝ่ายนั่นแหละนะสัญญาก่อนสัญญา ที่เกี่ยวกับการจัดซื้อจัดจ้างกับท่านผู้ฟังนะครับ ต่อมาก็จะมีแนวคำวินิจฉัยของคณะกรรมการวินิจฉัยชี้ขาดข้อพิพาท นะครับมีอยู่บ้างนะครับท่านก็วินิจฉัยเป็นหลักเกณฑ์ว่า หากว่าหน่วยงานทางปกครองหรือบุคคลซึ่งกระทำการแทนรัฐเนี่ยนะ มีภารกิจนะครับมีวัตถุประสงค์วัตถุคดีเนี่ยเอาไปเพื่อใช้จัดหานะครับจัดให้มีนะครับ วัสดุอุปกรณ์ที่จำเป็นนะครับก็ถือว่า อยู่ในขอบเขตของสัญญาทางปกครองเช่นเดียวกันครับ ท่านผู้ฟัง นะ ทีนี้ <coughs> ในงานบริหารงานบุคคลก็มีก็เรื่อง การให้บุคคลเข้ามาร่วมจัดทำบริการสาธารณะกับรัฐกับหน่วยงานทางปกครองนะครับ ทีนี้สัญญาประเภทนี้ก็เรียกว่าเป็นสัญญาทางปกครองเช่นเดียวกันครับ เพื่อให้เกิดภาพที่ อธิบายง่ายๆเข้าใจง่ายนะครับสัญญาจ้างพนักงานราชการนั่นแหละ นะครับ องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นหลายๆที่ก็จะใช้ลักษณะของการสรรหาเข้ามาโดยวิธีนี้นะฮะนอกเหนือจากการออกคำสั่งทางปกครองการบรรจุการแต่งตั้งแล้วนะครับท่านผู้ฟังก็ใช้โดยวิธีทำสัญญาจ้าง โดยมีเงื่อนไข1ปี2ปี3ปี4ปีก็แล้วแต่ ความพร้อมของ หน่วยงานของรัฐแต่ละที่นะครับ แต่ก็ไม่ใช่ว่าสัญญาทางปกครองเสียหมดทุกเรื่องนะครับ หากว่าหน่วยงานใดเป็นหน่วยงานทางปกครองนะครับ โทษทีครับหน่วยงานที่เป็น รัฐวิสาหกิจ นะครับ บริษัทนะครับอย่างตรงนี้นะครับก็ถือว่าก็มีกฎหมายคุ้มครองเขาโดยเฉพาะแล้วนะครับเป็นสัญญาจ้างแรงงานนะฮะ เราก็ศาลปกครองเองก็ไม่ก้าวล่วงไปใช้อำนาจตรงนั้นก็เป็นเรื่องของศาลแรงงานท่านนะฮะอยู่ในศาลยุติธรรมนะครับเป็นศาล ชำนาญพิเศษไปนะครับแม้ว่าจะเป็นเรื่องของสัญญาจ้างก็ตามนะครับ คดีอุทาหรณ์เรื่องนี้ครับท่านผู้ฟังนะครับเกิดขึ้นจากอะไรครับ เกิดขึ้นจากการที่ องค์กรท้องถิ่น แห่งหนึ่งนะครับเป็นเทศบาลนะครับ ในระหว่างทำงานเนี่ยนะครับก็ปรากฏว่า ผู้อำนวยการนะฮะ เป็นข้าราชการฝ่ายประจำนะฮะ ก็ใช้สิทธิ์บอกเลิกจ้างลูกจ้างก็คือผู้ฟ้องคดีนั่นแหละ นะครับ เขาบอกเลิกจ้างอะไรล่ะครับการจ้างเนี่ยทำสัญญาจ้างโดยนายกเทศมนตรีนะครับ แต่ในเรื่องนี้ปรากฏว่าผู้อำนวยการเนี่ยนะครับแห่งหนึ่งในเทศบาลนั่นแหละ ก็ ดูแล้วเนี่ยนะครับผู้ฟ้องคดีไม่เหมาะที่จะเป็นพนักงานต่อไปแล้วนะถ้าปล่อยให้ครบ4 ปีคงโอ้ย มันคงจะ ไม่ทำงานร่วมกันได้แล้วล่ะก็เลยเรียกผู้ฟ้องคดีนะครับ ซึ่งเป็นพนักงานราชการนี่บอกเลิกว่า ต่อไปนี้นะนับตั้งแต่วันนี้นะคุณไม่ต้องเข้ามาทำงานแล้วแหละ นะฮะ ผมเลิกจ้างคุณแล้ว คือ เขาก็เลิกจ้างกันโดยวิธีที่เรียบง่ายดีเนาะ นะครับผู้ฟ้องคดีก็ว่าอ้าวแล้วผมไม่ได้ผิดอะไรล่ะหนูไม่ได้ผิดอะไรล่ะทำไมมาเลิกจ้างหนู สัญญามีกำหนด4 ปีนี่ก็ทำได้มาแค่2 ปีกว่าๆแค่นั้นเองนะครับเขาก็ไม่พอใจนะครับ เขาก็โต้แย้งเรื่องดังกล่าวต่อศาลปกครองนะครับว่าเขาไม่ได้ผิดวินัยนะครับเขาไม่ได้กระทำผิดสัญญาจ้างประพฤติผิดสัญญาจ้างอะไรแล้วก็มาบอกเลิกการจ้างโดยวาจาอย่างเงี้ย ทำได้ด้วยเหรอนะครับเขาก็ตั้งข้อสงสัยมานะครับก็อ้างมาในคำฟ้องนะครับ คดีพิพาทตรงนี้ก็ขึ้นมาสู่ศาลปกครองสูงสุด นะครับ ศาลปกครองสูงสุดนะครับท่านผู้ฟังนะครับวินิจฉัยไว้นะครับในคำพิพากษา ศาลปกครองสูงสุด นะครับนะ ไว้ในคำพิพากษาศาลปกครองสูงสุดที่ เดี๋ยว ในคำพิพากษาศาลปกครองสูงสุดที่ออ่างนะครับท่านผู้ฟังนะฮะ 429/2561 นะครับท่านบอกว่า ผู้มีอำนาจบอกเลิกสัญญาจ้างก็คือผู้ทำสัญญาจ้างนั่นแหละนะครับเมื่อนายกเทศมนตรีเนี่ยเป็นผู้ลงนาม นะครับ ทำสัญญาจ้างกับผู้ฟ้องคดีให้ปฏิบัติหน้าที่ตามสัญญา4 ปี คนที่จะเลิกจ้างได้ก็คือนายกเทศมนตรีนั่นแหละ นะครับ ผู้อำนวยการเนี่ยเป็นผู้บังคับได้บังคับบัญชานะครับเป็นข้าราชการประจำนะครับ เขาจะไปบอกเลิกโดยวาจาแต่เขาก็ไม่มีอำนาจที่จะบอกเลิกการจ้าง นะครับการบอกเลิกการจ้างอันนี้ก็ไม่ถูกต้องไม่ชอบด้วยกฎหมายนะครับ เอาไงล่ะครับทีนี้ศาลก็เรียกนายกเทศมนตรีเข้ามาไต่สวนและก็ปรากฏข้อเท็จจริงว่านะครับ นายกเทศมนตรีไม่ได้บอกเลิกเป็นลายลักษณ์อักษรนะครับ การที่ผู้อำนวยการไปบอกเลิกสัญญานั้นนะมันบอกเลิกโดยวาจานั้นนะมันไม่ชอบนะครับเขาก็เลยเรียกกลับมา รับเป็นพนักงานต่อ แต่ผู้ฟ้องคดีไม่ยอมกลับ นะครับผู้ฟ้องคดีเกิดจะ น้อยอกน้อยใจอะไรบางเรื่องนะครับก็ไม่ยอมกลับมา รับเป็นราชการต่อนะครับ เมื่อไม่รับราชการต่อนะระหว่างนั้นก็ไม่มาแล้วไม่มาก็ขาดราชการสิครับ นะครับงดเว้น ไม่มาปฏิบัติราชการโดยไม่มีเหตุอันสมควร นะครับหน่วยงานทางปกครองเทศบาลก็บอกเลิกสัญญานะครับ การบอกเลิกสัญญาของเทศบาลจึงถูกต้องชอบด้วยกฎหมายนะครับ เห็นไหมฮะ เรื่องนี้นะครับ เป็นเรื่องที่เกี่ยวกับนำมาแจ้งเตือนมาพูดคุยกันให้เกิดความระวังในการปฏิบัติงานทั้งสองฝ่ายนะครับ ฝ่ายหน่วยงานทางปกครองหน่วยงานของรัฐเองในการจะบอกเลิกจ้างก็ต้อง ถือตามข้อสัญญาจ้างตามอำนาจหน้าที่ที่กฎหมายกำหนด นะครับใครมีอำนาจบอกเลิกการจ้างได้บ้างนะครับ ทีนี้ฝ่ายผู้ พนักงานเองก็แล้วแต่นะครับก็ต้องใช้ความระมัดระวัง เมื่อเราเห็นว่าการบอกเลิกการจ้างมันไม่ชอบเราก็ต้องมาปฏิบัติหน้าที่ ถ้างั้นเราก็ต้องขาดราชการนะครับขาดราชการแล้วก็มันจะมีผลในการบอกเลิกสัญญา จ้างนะครับต่อไปนั่นคือเป็นอุทาหรณ์คดีปกครอง ที่เป็นสาระดีๆสาระน่ารู้กับศาลปกครอง เพชรบุรีในวันนี้นะครับท่านผู้ฟังนะครับ หลายหลายครั้งแล้วนะครับผมก็จะนำเสนอ ในหัวข้อที่เกี่ยวกับการบริหารงานบุคคลนะครับในการ เป็นช่วงเป็นตอนไปนะครับมีอยู่หลายเรื่องท่านผู้ฟังฝากโทรมาถามบ้างปรึกษาบ้างนะครับผมก็จะ นำทยอยลง มานำมาพูดคุยกันนะครับเป็นช่วงๆต่อไป นะครับในวันนี้นะครับรายการสาระน่ารู้กับศาลปกครองเพชรบุรีของเรา หมดเวลาหมดลงเพียงนี้นะครับพบกันใหม่ในวันพฤหัสหน้า ครับวันที่30กันยาอีกครั้งหนึ่งนะครับสำหรับเดือนกันยายนนี้นะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับสวัสดีครับ